สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่ The Divine Soul 999 Tarot คลิปนี้เป็นคลิปดวงรายเดือนทั่วไปการงานการเงินความรักสำหรับชาวราศีกันย์หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกันย์ประจำเดือนตุลาคม 2568 สำหรับการอ่านดวงอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านแบบ General Reading เป็นการอ่านดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทั้งหมดขอให้เราฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิงนะคะ ต้องขออภัยที่มาช้ามาช้ายังดีกว่าไม่มาเมื่อพายุบัวลอยผ่านไปนะคะ พายุกล้วยบวชชีก็ตามเขามา <laughs> พยายามนะ มาดูนะคะว่าการงานการเงินความรักราศีกันย์ลัคนากันย์เดือนตุลาคมนี้จะเป็นเช่นไร มาดูกันนะคะ ราศีกันย์ลัคนากันย์ 10 ใบ King of Wands Six of Pentacles Three of Pentacles Six of Swords Ten of Cups 10 ถ้วยเนาะอัศวินถ้วย Knight of Cups นะคะ Hangman Two of Cups The World ค่ะ 8 ไม้ ยังไงนะคะในเดือนนี้อะไรที่โดดเด่น อะไรที่โดดเด่น Hangman มองหา Major Arcana เรื่องบางอย่างอาจจะยังทำอะไรไม่ได้ เรา จำเป็นที่จะต้องอยู่เฉยๆก่อนหรือต้องนิ่งก่อนนะคะ อะไรที่มันนอกเหนือเกินกว่าการควบคุมของเราอะไรที่มันเป็นปัจจัยภายนอกปล่อยไป บางอย่างมันไม่ได้ก็รอก่อน มันมี timing มันมีเวลาของมันบางอย่างทูซีไป เราอาจจะเสียมากกว่านั้นก็ได้นะคะ หรือแบบมันอาจจะยากก็ได้แต่ถ้ารอสักนิดเนี่ยโปรโมชั่นดีๆมันอาจจะมีเข้ามา มือถือตอนนี้สมาร์ทโฟนบางรุ่น เดือนนี้ยังไม่ลดนะคะหรือโปรโมชั่นมันยังไม่เข้ามาถ้าคุณตัดสินใจซื้อตอนนี้คุณอาจจะเสียเยอะก็ได้นะคะ แต่ถ้าคุณ รออาจจะเป็นเดือนหน้าเนี่ย โปรโมชั่นมันอาจจะแบบ <laughs> หั่นครึ่งราคาเลยเหรออะไรแบบนี้นะ บางทีไพ่ Hangman มัน ก็มีดีในของตัวเขานะคะโดยเฉพาะการที่ ให้เรารู้จักอดทน รอสักนิดหนึ่งใจเย็นสักนิด The World นะคะความสำเร็จ หรือการเข้าสังคมการเติบโต การเจออะไรที่ดีขึ้นบางคนเกี่ยวข้องกับในเรื่องของต่างประเทศโซเชียลออนไลน์หรือเข้าไปเกี่ยวในสังคมการงานการเรียนรู้ต่างๆเนี่ยที่มันเติบโตขึ้นองค์กรที่มันสูงขึ้นใหญ่ขึ้นไปร่วมประชุมสัมมนาได้ด้วยนะคะ หรือการเติบโตในภาคของธุรกิจที่ มันดีขึ้นแล้วซึ่งคุณสามารถที่จะควบคุมเกมได้คุณมีประสบการณ์และความรู้ รวมถึงใบนี้เป็นไพ่ใบบุญอุ้มส่งนะคะไม่ทำให้ชีวิตของคุณตกต่ำแน่นอนในช่วงจังหวะนี้มันเหมือนมีปีกของเทวดานางฟ้าน่ะคอยอบอุ้มคุณอยู่นะคอยกอดคุณอยู่ อ่ะทีนี้มาดูซิตัวตนเป็นยังไงตัวตนเป็น King of Wands นะคะ เป็นช่วงจังหวะที่คุณมีไฟมีพลังมีความสามารถแล้วคุณก็ดูแลในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือการเรียนคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วมันไม่ใช่เป้าหมายในเรื่องของการเริ่มต้นซะด้วยสิมันเป็นอะไรที่คุณโชคโชนคุณเป็นคิงอะนะคะมันไม่ใช่เด็กฝึกงานคุณเป็นคิงอะ คุณเป็นถึงขั้นพระราชาเนี่ยคุณ เขาเรียกว่าฝีมือมันการันตีคุณมาอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นช่วงนี้คุณมีไฟมีพลังมากๆราศีกันย์มีความมั่นใจในตัวเองมากๆแล้วซึ่งคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่เขาเป็น the best ในเรื่องสายงานนั้นๆก็เป็นไปได้นะคะ อ่ะทีนี้มาดูในเรื่องของงานนะงานบางคนมีการขยับขยายเติบโตหรือได้งานแบบไม่คาดคิดออเดอร์ปังๆอะไรที่วิ่งเข้ามาเยอะแยะนะคะซึ่งบางอย่างมันอาศัยในเรื่องของความเร็วแล้วก็การจัดลำดับความสำคัญในแต่ละงานเนี่ยให้มันถูกต้องและชัดเจน บางคนมีการโยกย้ายเกิดขึ้นด้วยนะคะโยกย้ายเพื่อไปเติบโต หรือมีโอกาสทางด้านการงานเข้ามานะถามว่าเอ้ยเราพร้อมที่จะย้ายไปรับตำแหน่งที่นั่นไหมนะคะ หรือไปสมัครงานแล้วเขาบอกว่าเนี่ยคุณต้องได้ไปทำที่นั่นที่นี่ คุณโอเคไหมนะคะ บางคนอาจจะมีความลังเลหรือเปล่านะ แต่ทีเนี้ยใบนี้มันออกมาถ้าไปก็เติบโตนะคะมีการโยกย้ายหรือว่างานมันเข้ามาแบบ เหมือนเขาให้เริ่มเลยอย่างเช่น ไปสมัครสัมภาษณ์งานแล้วปกติโดยมากเขาจะแบบอีกเดือนหนึ่งจะเริ่มอย่างเงี้ย เขาก็จะถามคุณว่าวันจันทร์นี้พร้อมเลยไหมสัมภาษณ์วันศุกร์แล้วถามว่าวันจันทร์พร้อมเลยไหมอะนะคะหรือบางทีสัมภาษณ์วันพฤหัสวันศุกร์นี้พร้อมเลยไหมซึ่ง พอถึงจุดนี้ก็ต้องพร้อมนะคะ ใครลองงานใหม่มีโอกาสได้งานใหม่แบบรัวๆเลยนะมีงานเข้างานดีๆ แล้วก็งานมีการโยกย้ายมีการปรับตำแหน่งด้วยนะสำหรับบางคนน่ะ ทีนี้ บางอย่างเนี่ยแฮงแมนบางอย่างก็อาจจะเบื่อเนาะ หรืองานบางอย่างเข้าไปเนี่ยไปอยู่ในจุดนั้นนะคะหรือบางคนอะรออะไรอยู่ หรือสภาวะบางอย่างมันอาจจะทำให้เรางงๆก็ได้หรือยังคิดไม่ออกนะคะ รวมถึงปัญหาถ้าเกิดเราทำงานในที่ทำงานอยู่แล้วปัญหาบางอย่างมันอาจจะยังแก้ไม่ได้เราอาจจะเจอกับคนที่ขวางโลกหรือบางทีคนอื่นไม่ได้ขวางโลกเรานี่แหละเป็นคนขวางโลกนะคะเราอาจจะคิดต่างไง แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของสภาวะการปวดหัวจากการทำงานก็ได้นะคะ ดังนั้นพักผ่อนให้เพียงพอเนาะหรือปวดแข้งขาช่องท้องอะไรได้ด้วยนะคะ ซึ่งมันอาจจะกระทบเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน แต่ The World เนี่ย บ่งบอกว่างานสำเร็จได้ด้วยดีนะคะ หรือการเรียนก็ได้ ซึ่งคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับต่างชาติ หรือในตัวของโลกออนไลน์เยอะขึ้นก็ได้นะคะ หรือมีความสำเร็จอะไรไปประชุมสัมมนาไปเรียน แล้วก็ได้ใบประกาศอะไรประมาณนี้นะคะ แม่หมอมองว่าในเรื่องการงานค่อนข้างที่จะปัง ปัญหาบางอย่างปล่อยมันไปก่อนนะคะ เรื่องที่มันเหนือการควบคุมของเราปล่อยมันไปรอในเรื่องของจังหวะเวลา แต่ที่สำคัญอย่าไปคิดมากนะ แล้วก็บางคนน่ะ อาจจะได้ทำงานแทนหัวหน้างานของเรานะคะ เพราะว่าเขาอาจจะไม่สบายหรือมีเหตุการณ์อะไรที่มาทำงานไม่ได้ เนี่ย ต่อมาที่ในเรื่องของการเงิน การเงินเป็นยังไง การเงินถ้ารู้สึกว่าติดขัดในช่วงเดือนนี้นะคะ ให้ทำบุญเล็กๆน้อยๆเนาะเพื่อต่อยอดฟันเฟืองเกี่ยวกับเรื่องของการเงินของเรา ลูกค้าขาดช่วงอะไรประมาณนี้ก็ลองทำบุญเล็กๆน้อยๆดูนะคะ ในเรื่องของการเงินได้รับการช่วยเหลือ แล้วก็เงินทองอ่ะ เงินเข้ากระเป๋าซ้ายออกกระเป๋าขวานะคะ เงินเข้า <laughs> บัญชีแล้วเงินก็ออกจากบัญชี มีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือเรา แต่บางคนน่ะก็สามารถที่จะขอความช่วยเหลือทางด้านการเงินจากคนอื่นได้เหมือนกันนะคะ เล็กๆน้อยๆเนาะ แล้ว การเงินมีในเรื่องของค่าคอมมิชชั่นรายได้เสริมนะคะ ที่มีเข้ามา ฝีมือของคุณน่ะ คนเขารู้แล้วก็คนเขาไว้ใจก็จะมีการติดต่อจ้างงานหรือว่ามีจ็อบพิเศษอะไรที่เข้ามาหาคุณ การเงินบางคนยังมีหนี้สินระยะยาวหรือว่าใครมีแฟนเนี่ยก็อาจจะต้องช่วยเหลือ support ในเรื่องการเงินกับแฟนอยู่ ซึ่งก็อาจจะเป็นปัญหาที่คุณปวดหัวก็เป็นไปได้ แต่เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเนาะในตัวของ The World หลายๆอย่างคุณสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้นะคะ เงินบางอย่างเหมือนจะไม่ทันมันก็ทันนะ แล้วบางคนก็อาจจะมีโชคก็ได้ โชคในเรื่องของการเงินที่มันมีเข้ามาอาจจะมาจากในเรื่องของงานเห็นไหม หรือจ็อบพิเศษอะไรที่มีเข้ามา หรือในด้านของออนไลน์รวมถึง ถูกหวยรวยเบอร์ก็อาจจะมีกรุบกริบบ้างนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยจะถูกแบบ13 ล้าน 12 ล้านอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ อาจจะเป็นเลขท้ายอะไรบางอย่างเนี่ยแหละ ต่อมา มาดูในเรื่องของความรักนะคะ เริ่มต้นที่คนมีแฟน คนมีแฟนเป็นยังไง คนมีแฟน แฟนก็อาจจะดื้อแล้วก็เห็นต่าง พูดอะไรก็ไม่ฟังอ่ะ ซึ่งคุณก็อาจจะรู้สึกขัดหูขัดตา หรือเราก็อาจจะทะเลาะกันเรื่องเดิมๆนะคะ เหมือนไม่เปลี่ยนแปลงแล้วก็บางคนน่ะ ไม่ได้อยากไปต่อแล้ว เหมือนอยากเลิกนะคะ แต่ก็ไม่เลิก ก็ยัง <laughs> อยู่แบบนี้ สำหรับบางคนก็แปลกนะ ไม่มีหัวใจแล้ว แต่ก็ ยังไม่อยากให้ออกไปจากชีวิตกันและกัน ก็มี มันอาจจะเป็นคู่ที่ทนทรมานจิตใจกันตัดกันไม่ขาดก็ได้แต่อยู่ไปก็ เหมือนเล่นเกมอะไรกันอยู่นะคะ ใครอดทนมากกว่ากันอย่างนี้หรอ <laughs> ช่วงจังหวะนี้ราศีกันย์คนมีแฟนเนี่ยบางคนเนี่ยแฟนอาจจะประสบปัญหาชีวิตก็ได้นะคะอาจจะไม่สบายก็ได้ หรือว่ามีปัญหาในเรื่องการงานการเงินหรืออะไรก็ตามนะคะซึ่งเป็นปัญหาที่คิดไม่ออกหรือตัวเขาเองคิดอะไรขวางโลก บางทีก็อาจจะไม่ได้ขวางโลกถ้าคบกับคนอื่นนะแต่พอเป็นราศีกันย์เนี่ยคุณอาจจะคิดว่าเอ้ยทำไมคิดแบบนี้ ทำไมคิดไม่เหมือนเรานะคะเราก็เลยอาจจะมองว่าเขาขวางโลกก็ได้ทั้งที่ความเป็นจริงเขาอาจจะไม่ได้ขวางโลกก็ได้นะคะ หรือบางทีก็อาจจะขวาง <laughs> แต่มันอยู่ที่ว่าเราจะมองว่าขวางน้อยขวางมาก <laughs> มันเป็นเรื่องความรู้สึกไง อ่ะยังไงนะคะบางคนเหมือนห่างหายไปเลย ปล่อยว่างไม่เข้ามาเคลียร์นะคะ แต่จะมีการพบเจอกันแหละปรับความเข้าใจกันได้ใครบางคนคุณก็ชินแหละบางคนก็เป็นคนไกลนะคะต่างชาติต่างภาษาหรือว่า เราอาจจะอยู่ห่างไกลพื้นที่กันมันก็จะมีอารมณ์แบบโมเมนต์แบบ เอาแต่ใจตัวเองนะคะ หรือว่าจะเรียกร้องความสนใจอะไรหรือเปล่า ค่อยๆพูดกันนะคะ เห็นต่างได้นะคะ <laughs> เห็นต่างได้แต่มันสำคัญต่างมากต่างน้อยไม่รู้เหมือนกันนะคะมาดูในส่วนของ การ์ด Oracle ความรักราศีกันย์คนมีแฟนจะเป็นเช่นไร ตุลาคมนี้นะคะ ได้เป็นใบนี้ บางคนก็ ในเรื่องของความไม่ซื่อสัตย์ใครบางคนก็โกหกเนาะหรืออะไรก็ตามความสัมพันธ์ที่มันไม่ซื่อสัตย์ ความสัมพันธ์ที่มีใครโกหกแล้วก็ทำให้เราทั้งสองคนขาดความเชื่อใจกัน กลายเป็นเส้นกั้นใหญ่ๆเลยแหละที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมีปัญหานะคะ มันอาจจะเคยมีสตอรี่เหล่านี้เกิดขึ้นก็ได้หรือใครบางคนก็ การทำนิ่งเฉยมันอาจจะมีอะไรที่โกหกอยู่ในนั้นก็ได้ ความที่เอานิสัยตัวเองอะอันนี้ถ้าชาวส่องมาส่องเนี่ยไม่ต้องโกรธแม่หมอว่าเอ้ยทำไมพูดไม่ดีกับคู่ของราศีกันย์นะคะอันนี้มันจะเป็นแค่บางคนไงมันเป็นไพ่ใบนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยบางคนก็เหมือนแบบไปต่อไม่ได้ในความสัมพันธ์บางทีการโกหกหรืออะไรที่ไม่ซื่อสัตย์นะมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับในเรื่องของมือที่3อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะมันอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการซื้อของหรืออะไรความลับอะไรบางอย่างที่ปิดไว้เรื่องบางอย่างเล็กๆน้อยๆบางคนในบางช่วงนะมองว่าเรื่องนี้ เรื่องเล็กน้อยแบบนี้มองเป็นแบบ บิ๊กเลยอะเป็นเรื่องใหญ่นะคะ แต่พอพ้นไป วันไหนเดือนไหนก็ตามอาจจะ มองว่าเอ้ยมันเล็กๆน้อยๆเองบางคนพอมองย้อนกลับมาเนี่ย อาจจะ รู้สึกว่าเอ้ยฉันไม่น่าที่จะไปตัดสินแบบนี้เลยนะคะมัน เรื่องเนี่ยมันอยู่ที่ความรู้สึกประสบการณ์ ในแต่ละคนในแต่ละช่วงด้วยดังนั้นแม้แต่ตัวเราเองมาตรฐานยังไม่เหมือนเดิมตลอดนะคะเราไม่ใช่ไม้บรรทัด เราไม่ใช่ไม้บรรทัดแล้วเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไป ตัดสินหรืออะไรชี้อะไรยังไงใครนะคะ เพราะว่าบางอย่างมันเข้ามามันมีหลายอย่างมันไม่ได้มีอย่างเดียว เข้ามาพร้อมๆกันการตัดสินใจมุมมองหรืออารมณ์ emotion มันไม่เหมือนเดิมเลยนะคะแม้แต่สักวินาทีเดียว โอเค ค่อยๆคุยกันนะคะต่อมามาที่ราศีกันย์คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย เขาคนนั้นอาจจะเคยเป็นแฟนกันกับเรามาก่อนเนาะ แล้วก็อาจจะเลิกลาอะไรกันไปนะคะแต่ในช่วงจังหวะนี้อาจจะมีการติดต่อกลับเข้ามาก็ได้พูดคุยกัน พบเจอกันได้ด้วย แต่มันมีแฮงแมนเนี่ยความเห็นต่างความคิด บางอย่างมันไม่เหมือนเดิม มันไม่เหมือนกันน่ะบางคนน่ะเลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแบบนี้นะคะด้วยความที่อะไรก็ไม่รู้นะคะที่ทำให้มันเป็นไปไม่ได้อย่างเช่นเขามีครอบครัวอยู่แล้วเขาไม่อยาก มีครอบครัวไม่อยากมีแฟนนะตอนนี้เพราะว่าเขารู้สึกว่ามันจะต้องรับผิดชอบอะไรหลายอย่างเขาไม่อยากรับผิดชอบในเรื่องราวเหล่านั้นนะคะมันเหนื่อย ซึ่ง มันก็ต้องดูที่ราศีกันนะว่าราศีกันอยากได้แบบไหนนะคะใครบางคนก็ไม่สมควรที่ให้คุณรอคอยหรอกเสียเวลานะคะถ้าเกิดเราอยากสร้างครอบครัวอยากมีแฟนเป็นตัวเป็นตนนะคะอยากได้รับการเอาใจใส่ไม่ใช่แบบส่งไลน์ไป7วันยังไม่ได้ตอบกลับมา คุณก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเขาเป็นคนอย่างนี้แหละนิสัยเขาอะเปลี่ยนแปลงยากนะคะเขาเป็นแบบนี้มาตลอดแหละซึ่งเขาเป็นแบบนี้มาตลอดอะ เขาเป็นแบบนี้มาตลอดเป็นมาตลอดเฉพาะกับเราหรือเปล่านะคะ ทุกคนบอกกับคนอื่นก็เป็นนะคะเมื่อวันหนึ่ง <laughs> ถ้าไพ่ Judgment เกิดขึ้นมาเนี่ยคุณจะได้เห็นนะ ว่า มันไม่ใช่นะคะ หลายๆอย่างมันเป็น normal มันเป็นปกตินะคะถ้าเขารักเขาชอบเราเขาตอบเราทันทีอยู่แล้ว ถ้าเขามีความสนใจให้กับเรานะคะ ถ้ามาเปิดแชทระหว่างคนที่เขาชอบกับเรา มันเห็นถึงความแตกต่างคนหนึ่งตอบไม่เกิน7วิ อีกคนหนึ่ง7วันยังไม่ได้คำตอบเลยนะคะ เนี่ยแล้วก็ในช่วงจังหวะนี้มันมี10ถ้วยอยู่ในเรือน ปุตตะ บางทีก็อาจจะมีในเรื่องของความรักใหม่ๆที่เข้ามาได้ด้วยนะคะที่คุณสามารถที่จะเลือกคบเลือกคุยได้คนไกลต่างชาติต่างภาษาคนต่างจังหวัดหรือคนดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ ในช่วงจังหวะที่คุณเติบโตเนี่ยแล้วเขาก็เติบโตด้วยเป็นอะไรที่ดีงามนะคะ The World คู่สร้างคู่สมอาจจะเคยเป็น คู่กันมาก่อนในอดีตชาติด้วยเนี่ยเลือกให้ดีๆนะคะใครบางคนไม่ควรไปต่อกับคุณคุณก็จำเป็นให้เขาอยู่คนเดียวไปเลยนะคะ ชีวิตคุณต้องไปต่อไง เนี่ยก็จะเป็นแบบโมเมนต์อะไรแบบนี้ที่เข้ามาแต่บางคนน่ะรู้สึกว่าไม่รักคนนี้จะรอคนนี้นะคะ บางทีเนี่ย คนที่บอกว่าไม่พร้อมยังไม่อยากจะมีนะคะแต่คือหมายถึงแบบเจอเราไงยังไม่พร้อมยังไม่อยากจะมีเพราะว่าแรงดึงดูดมันไม่มากพอหรือเขาไม่ได้รักเรามากพอแต่เวลาเขาไปเจอคนใหม่อาจจะไทม์ไลน์เท่ากันกับคุณเลยก็ได้เขาอาจจะตัดสินใจว่า เขาจะไปต่อกับคนคนนี้นะคะแล้วก็อาจจะทิ้งเราไว้ข้างหลังก็ได้นะแล้วก็พร้อมที่จะแต่งงานมีครอบครัวอะไรเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าเราเจอใครที่ มันเลื้อรังนะคะแล้วมันก็ความสัมพันธ์มันไม่ไปไหนสักทีแล้วการปฏิบัติของเขาที่มีต่อเราอ่ะมันไม่ได้ดีต่อใจเลยมัน toxic ตลอดเราต้องร้องไห้ทุกวัน หรือรอเขาตอบกลับมาเนี่ยแล้วเราก็เสียใจนะคะว่าไม่ตอบเอ้ยเขาเป็นนิสัยอย่างนี้แหละแต่ถ้าคุณไปเปิดเจอเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าทุกอย่างนะมันตรงไปตรงมามันชัดเจนรักหรือชอบใครจะรีบตอบเนี่ยอันนี้คือใช่เลยคือบางคนนะไปเจอคนที่เจ้าชู้ตัวยงเป็นพวกกันล่อนนะคะต้องยอมรับว่ามันมีพวกกันล่อนเนาะแล้วก็ทุกวันนี้มันมีในเรื่องของแอปเดตต่างๆนานาซึ่งมันง่ายไง มันง่ายมากนะคะที่จะไปหลอกกินใครอะไรแบบนี้นะคะซึ่งเราอะอยู่ในชีวิตจริงกับเขาอะ บางทีเราไม่คิดหรอกว่า นิสัยส่วนลึกของเขาอีกด้านหนึ่งนะโลกอีกด้านหนึ่งของเขาในตัวของโซเชียลมันเป็นยังไง ตึงเลยอ่ะมาดูนี่ต่อ การ์ด Oracle จะว่ายังไงนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ราศีกันลัคนากัน เดือนตุลาคมนี้นะคะขอหนึ่งใบ ได้เป็นใบนี้ บางคนคิดถึงในเรื่องเก่าๆนะคะความทรงจำเก่าๆที่เราเคยหัวเราะเคยมีความสุขร่วมกันมันอาจจะวนอยู่ในหัวคุณอยู่ก็ได้นะคะหรือทำให้คุณรู้สึกว่าคิดถึงเขาตัดกันไม่ขาดคุณอาจจะเคยได้เสพโดปามีน <laughs> ความสุขสารแห่งความสุขที่ได้จากเขาคำพูดแค่ประโยคเดียวแค่คำเดียวแค่ครั้งเดียวการกระทำแค่ครั้งเดียว จากเขาเนี่ยที่ดีๆต่อใจที่มันทัชใจเนี่ยมันอาจจะถูกรีเพย์ซ้ำอยู่ในหัวเรา แต่มันไม่ได้ถูกสร้างใหม่ หลายๆรอบจากเขานะคะ ดังนั้น บางทีใบนี้มันก็หมายถึงการหลอกตัวเองหรือเปล่าอันเนี้ยต้องระวังสำหรับบางคนถ้าเรื้อรังนะคะ คุณจำเป็นแล้วนะที่คุณจะต้องเลือกทางเลือกใหม่ๆ direction ใหม่ๆมันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะ แต่บางคนเนี่ยคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยเราอาจจะมีสตอรี่อะไรมากมายก็ได้ที่ดีๆต่อกัน แล้วซึ่ง คุณก็แล้วเขาก็ทำดีมาหลายๆอย่างแต่ว่าบางอย่างมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เนาะหรือว่ายังไม่ได้พร้อมให้สถานะอะไรประมาณนี้นะคะ คุณก็อาจจะยังแบบ อยู่ใน ความรู้สึกดีกับเขาอยู่ก็เป็นไปได้นะคะเรื่องราวเหล่านั้นยังผูกใจคุณอยู่ ต่อมามาที่คนโสด คนโสดเป็นยังไงคนโสดในช่วงของตุลาคมนี้นะคะ คนโสดจริงๆหัวใจก็ยังอยากแบงค์ว่างอยู่ ยังรู้สึกติดค้างอยู่คุณอาจจะยังรอใครอยู่ก็ได้นะคะรอคนเก่า รอแฟนเก่าหรือว่ารู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะมีความรักก็เป็นไปได้คุณยังอยากอยู่คนเดียวอยู่นะ แต่ทีนี้ก็มีคนเข้ามาแหละตามประสาคนหน้าตาดีมีเสน่ห์อย่างคุณนะคะก็มีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบ มีเข้ามาเยอะแยะเลยเนี่ยนะแต่มันติดด้วยแฮงแมน ติดด้วยใจเราหรือเปล่า <laughs> หรือติดด้วยอะไรนะคะมันมีอะไรที่ติดอยู่ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะสำหรับบางคนถ้าอยากมีแฟนนะคะ ไพ่มันก็ค่อนข้างออกมาสวยแหละในภพเรือนปุตตะ10ถ้วย ไพ่แห่งความสุขครอบครัวความรัก2ถ้วยดุมเวอร์ อัศวินถ้วยแม่หมอก็มองว่าน่าจะมีใครที่เข้ามาในชีวิตคุณแต่อยู่ที่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงนะคะคุณพร้อมหรือยังหรือบางทีเนี่ย คนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เคยเลิกลากันไปก่อนเนาะแล้วก็กลับเข้ามาหรือเขาอาจจะเลิกลาอะไรจากใครนะคะเขาก็อาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะ ให้สถานะหรืออะไรก็ได้นะคะแต่ทีเนี้ยพอมันเป็นไพ่ใบเนี้ยถ้าเป็นเขาที่ไม่พร้อมให้สถานะ ถ้าเป็นเขาที่ยังติดค้างอยู่กับอะไรแม่หมอแนะนำเลยว่าไม่ต้องไปสนใจเขานะปล่อยเขาไป มันไม่ใช่แต่ถ้าตัวคุณเป็นคนติดค้างอะโอเคไง เพราะเดี๋ยวคุณจะคัดออฟของคุณเองนะแต่ถ้าคุณติดค้างจริงๆก็ไม่ควรที่จะไปโปรยเสน่ห์ไปคุยอะไรกับใครไปให้ความหวังนะคะ เพราะมันไม่แฟร์นะ <laughs> เพราะสุดท้ายแล้วคุณก็อยากจะกลับไปคืนดีกับคนเก่ารอคนเก่าอยู่ถ้าเป็นแบบนี้ บอกให้ชัดเจนไปเลยแล้วก็ไม่ต้องไปให้ความหวังหรือหวานเสน่ห์เพื่อที่จะกักไว้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูไพ่ Oracle กันต่อนะคะราศีกันย์คนโสดจะเป็นเช่นไรเดือนตุลาคมนี้นะขอ1ใบค่ะ ได้เป็นใบนี้ self love การรักตัวเองนะคะเป็นช่วงจังหวะที่คุณพยายามที่จะเยียวยาจิตใจตัวเอง เนี่ยในตัว Hangman มันอาจจะรอในเรื่องของจังหวะเวลาก็ได้นะคะถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะมีความรัก คุณก็อย่าเพิ่ง ไป เขาเรียกว่าอะไรอะ ยังไม่ต้องไปฝืนก็ได้นะคะว่าเอ้ยมีคนดีๆอะไรเข้ามาฉันต้องรีบคว้าไว้อย่าเพิ่งไปฝืนนะคะช่วงจังหวะนี้บางคนอาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีความรักเลยก็ได้นะคะเป็นช่วงจังหวะที่อยากที่จะดูแลตัวเองก่อน ทำให้ตัวเองเข้มแข็งก่อนนะก่อนที่จะไปรักใครตัวเราต้องพร้อมก่อน คือบางคนน่ะอาจจะเป็นประเภทเพิ่งอกหักมาก็อยากจะมีใครที่เข้ามาเติมเลยนะคะซึ่งบางทีมันอาจจะไม่แฟร์กับคนที่เข้ามาก็ได้หรือบางทีตัวเราอาจจะด้วยความอ่อนไหวด้วยความที่อยากมีใครคุยเราก็อาจจะไปเลือกเขามาคุยซึ่งก็ไม่รู้ว่าฝั่งนั้นเขาจะดีกับเราจริงไหมนะคะหรือเราสามารถที่จะดีกับเขาหรือจะรักเขาได้จริงไหมในขณะที่เรายังไม่พร้อม จักรวาลก็บอกรอก่อนก็ได้นะคะเป็นช่วงจังหวะที่เราอยู่กับตัวเองเยียวยาจิตใจตัวเองก่อนสำหรับบางคนนะที่ยังไม่ได้พร้อมที่จะมีความรักนะคะหรือก่อนที่เราจะรักใครเรารักตัวเราเองเป็นหรือยังนะคะบางทีก็ต้องกลับไป checklist นิดหนึ่งการงานการเงินอาชีพของเราเป็นยังไงดีหรือยังสุขภาพร่างกายการดูแลตัวเองดีหรือยังนะคะ ดูแลตัวเองด้วยเนาะเพราะบางที เราอาจจะคิดยกตัวอย่างนะเราอาจจะคิดว่า ฉันหน้าตาไม่ดีการศึกษาไม่ดีการเงินไม่ดีมีคนเข้ามาก็เอาไว้ก่อนอะไรประมาณนี้นะคะหรือบางทีเขาคนนั้นอาจจะดูเหนือดูดีกว่าเราเราอาจจะรู้สึกว่าเราได้เขามาคุยด้วยหรือจะมาเป็นแฟนกับเราเนี่ย ก็โชคดีแล้วนะดังนั้นเขาจะรังแกอะไรเราก็ได้เราก็ต้องยอมเขาทุกอย่างอะไรแบบเนี้ย กลัวไม่มีแฟนนะคะมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าเกิดเราอยู่ในโมเมนต์ที่ยังรักตัวเองไม่เป็นพอเราก็ไม่มีเส้นขอบเขตที่ชัดเจนในเรื่องของการที่ใครจะล้ำเส้นอะไรเราได้ขนาดไหนนะคะ อันนี้สำหรับบางคนแต่ถ้าบางคนบอกว่าพร้อมแล้วพร้อมแล้วก็ลุยจ้า มาดูในส่วนของการ์ดนางฟ้านะคะราศีกันย์เดือน ตุลาคมนี้จะเป็นเช่นไรนะคะขอหนึ่งใบ ได้เป็นใบนี้ สถานการณ์บางอย่างที่คุณรู้สึกมันว้าวุ่นใจหรือยังไม่ได้คำตอบนะคะ หลายๆอย่างเดี๋ยวมันจะได้รับความชัดเจนจะได้คำตอบ อดทนรออีกสักหน่อยนะคะไม่มีปัญหาอะไรจะอยู่กับเราได้ยาวไกลขนาดนั้นทุกอย่างมันมีวาระของมันณตอนนี้เราอาจจะรู้สึกว่าเราหาทางออกไม่ได้เนี่ย น้ำมันเป็นคลื่นแบบนี้นะคะอารมณ์เรานี่แหละมันคืออารมณ์เรานะคะที่หดหู่ไม่นิ่งหรือว่าวุ่นใจนะคะแต่รอสักหน่อยเนาะ เดี๋ยวหลายๆอย่างมันจะชัดเจนขึ้นแล้วคุณจะเห็นแสงสว่างนะคะ แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มันยังมีนี่ไง The World นะคะ เรื่องราวความสำเร็จ หลายๆอย่างจะโอบอุ้มคุณนะด้วยบุญของคุณปีกนางฟ้าปีกเทวดาที่อุ้มคุณอยู่ตลอดเวลา ความสำเร็จที่รอคุณอยู่นะคะ ทางออกที่คุณต้องการเจอมันมีแน่นอน ขอให้ใจเย็นๆ ขอให้ราศีกันย์มีความสุขสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนาแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ